เคยเป็นกันไหมคะ อยู่บ้านอะวันสบายๆอะก็ไม่อยากแต่งหน้า แต่ก็กลัวว่าผิวหน้าจะโดนแสง โดน UV โดนแดดเนาะ ก็กลัวว่าผิวหน้าจะถูกทำร้าย ถูกทำลายด้วยมลภาวะต่างๆ ด้วยแสงแดด คือวันนี้ต่ายจะบอกว่าต่ายเจอแล้วค่ะ ครีมกันแดดที่ผสมรองพื้น แต่ว่ามันเนื้อบางเบามากๆค่ะทุกคน คือเกลี่ยไปนะคือเกลี่ยง่าย match กับสีผิว match กับหน้ามากๆ แล้วก็น่าจะดูออร่า ดูขาว ดู bright มากๆเลยค่ะ นี่เลยตัวนี้ ตัวนี้นะคะเขาคือ Cutis UV Protection นะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันแสงแดดค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาจะผสมรองพื้นด้วยนะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่านอกจากเป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นแล้ว นอกจากจะปกป้องผิวหน้าของเราจากแสงแดดแล้วนะคะ เขายังช่วยแบบบำรุงไปในตัวด้วยเนาะ ตัวนี้ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยคือขาวกระจ่างใสแล้วก็บำรุงได้อย่างล้ำลึกมากๆ มาดูกันนะคะว่าเนื้อครีมของเขาจะบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่าย แล้วก็มันเข้ากับผิวหน้า match กับผิวหน้าของเราขนาดไหน มาดูกันเลยค่ะ ผิวหน้าก่อนออกแดดหรือว่าใช้ทาแบบระหว่างวันในวันที่เราแบบไม่อยากแต่งหน้านะไม่อยากแต่งหน้าหนักๆแน่นๆจนเกินไปนะคะ ตัวนี้นี่ครีมของเขาเป็นไงบางเบา ใช้แป้งก็ได้ จะใช้นิ้วใช้มือปกติก็ได้ คือมันเกลี่ยบางเบามากๆ เห็นไหมคะทุกคนคือหน้า bright สว่างแล้วก็แบบดูมีออร่าขึ้นมาทันที คืออยากจะบอกว่ามันใช้ดีมากๆเลยนะคะ ซองจิ๋วๆขนาดนี้แต่มันปกปิดได้อย่างดีมากๆเลยทำให้หน้าดูเรียบเนียนด้วยนี่